เมื่อไหร่ก็ย้อน มองแต่จอมพี่น้องเขาเสื่อนเลยขับตั้งนำถมนำโลกขึ้นโลกเยกว่าเอ่อไหลซุ่มไปเจเลปา โคของ วางเฮือในบอกไปกันทั้งหมด ปานบ่หวังดีก็ไหลลูก อาสากสายใส่กระซ้อมในเขาข่าวก็ เป็นอันมองใส่ซ้อมเด้ๆสภาวะ น้ำท่วม สภาวะฝนตก อันยามเกิดมายามเปลี่ยนมายามโลกน้ำเจ็ดในมาในก็เปลี่ยนกว่ากูดีกูตั้ง ในกาบานปานเมือง ภายเมืองกวนอันกวนเฮ็ดก็ ยามเป็นก็เปลี่ยนมา อันเป็นสภาวะยามเป็นก็เปลี่ยนมาใน ก็เปอร์เซ็นต์เฮาขาดได้ฟางไว้กูเจกูเมียว ภายกวนเฮ็ดเปลี่ยนก็ดี ภายสภาวะ ลองน้ำก็ดี ลองเพกูเจกูเมียวใน เฮาขาก็รู้หางยัน แต่ที่ไปหับไว้เพราะว่ามันปอเป็นมานี่อันนี้ เฮาขาที่ปล่อย เอ่อลมๆลำๆอยู่กับวันๆที่เสนอปุบปับปุบเผามานั่นได้เป็นแล้วใน ปีนี้ได้ นำก็ถมนาถมเพิ่นถมเย็นในหลายๆที่เด็กๆก็ เอ่อ โคสนโคเฮอก็วางทีก็เลยดูซุ่มกันนำเด้ๆในอันในเฮาขาก็ย้อน ของจะซ้อมเด้ๆว่าว่าค่ะในฐานะเฮาขาเป็นเอ่อกวนเหมือนกัน เป็นมนุษย์สร้างเหมือนกันในอันในเต็มเปิ้นเต็มเฮาในกรณีเอ่อ ขอบโขมซ้อมติดๆนะครับก้อยกาซื้อก็ดีเมื่อมันเปลี่ยนก็เอาในได้อันเฮาคาหรืออะไรจอยเลยกัน เอ่ออาจารย์อยู่จำก็ดีอยู่ไกลก็ดีเพราะว่ามีตื้อตั้งแต่ได้จอยกับแถมกันจอยเลยกันในก็เฮาบ่ออดกันคัดจะมีตั้งจอยเลยกันกาซื้อซื้อมันจอมนั้นเอ่อกึ่งตาตรงเป็นไรอันว่านั้นก็เขียนไปให้ดูเธอย่อมอะไรจอยเลยกันในอันในก็พักถึงได้ก็ได้เสียเขาพี่น้องเขาดังเสียงเฮาคาดูเอากันเปลี่ยนกันดูฮักกันดูความกันนั้นว่าในซึ่งไหนกูเฮาคาก็ดูความกันเมียวนึงเก่าคือพี่มาเป็นมาเจอไหนเนี่ยนะเอออันนี้ก็ อันนี้ก็เฮาคาก็ดูตื่นดูเด็กๆนะ ก็ในมาแทงไผ่ การมันการเมืองดังเมืองเฮาข่าวเงาไหนก็มือเดียวแต้มพอได้ยินสังข่าวเด็กๆก็บอกว่าแรงพงแรงเน็ตสังก็มี เอ่อ ได้หายกว่าได้ปิกกว่าในกอบสังกอบหมู่อันนี้ได้เออปลาก็เป็นแผนการภูมิอาณาเขาหือซุ่มของสีซึกมานเขาหือปีคือในเขาก็ฮู้นะปลาก็เป็นแผนการเออดาเด็กขับคืนเมียวเมียวหือใน ก็สร้างเป็นได้ นั้นก็ อ่า ซุ่มสวานาเขานั่นตั้งตันเอาหือ ซัมเดซัมเดเย้าหือในกล่อมสมาเผากล่อมล้านกันเลยนะในก็ไปตัวเอาสืบสืบมันอย่างที่ปอเป็นมานั่นเขาก็ เออได้เลย ไปตัวเปิด ฮู้ เปิดเกไขเปิดขับนั่นนะลองดีลองทราบดีมาก็ดูเปิดขับมือดูให้ ไล่มันดีก็ดูให้ต่อต้านไล่ ไล่ดีก็ดูไล่ฮู้นะเอออันนี้มันเป็นหน้าที่ของคนเฮากูก็กูดีอยู่แล้วนั่นแหละดีไปดีมัน การวันการเมืองเปิ้นได้มาแผนการได้แล้วซึ่งอื่นนี่ก็ เอ่อเฮาก็โหลดเลย เดี๋ยวเพียนด้วย ก็ในอันเป็นหน้าที่เฮาการเฮาอันว่านั้นก็เฮาก็โหลดเลยเรียนเพียนด้วยนะโหลดเลยเรียนเพียนด้วยว่าเป็นจึงจึงเฮาดูหางยันจึงเฮาดูขึงซื่อเนี่ยเฮาก็โหลกลุ่มกันหาลายดังตาที่ลุกขึ้นมา อ่าต่อสู้ลุกขึ้นมาหางเฮียนสืบสืบมันเนี่ย อันนี้ได้ อันนี้ได้เฮาข่าวว่าปันสติกัน ปันอัก ยามบางอย่างกันอยู่ตาเสียนะ ก้อยก็ อันเป็นปัญหาอยู่ในเมืองเฮาคาในแต่มันสว่ามันเดียย่อมง่ายๆนะแบบดีกะแทงข้าวยาวอยู่ พอเฮามาด้วยการต่อสู้ กันลองตั้งไผ่ จุมีกองกลางเขา เอ่ออันเป็น พี ดี เอฟ เขา ของสิซึกมาเขา เสื้อในแดนซึ่งก็กาว เย่าดูในแต่ กามันร่วมกับไอ้ไผ่ในได้เขาก็ตื้นตื้นเตรียมยอมมาเนี่ยนะ อันเขาตื้นเตรียมยอมตื้นที่ต่อสู้กันกะเขาขาก็อ่าหลุเลยกำแถมซื้อหลุเลยจอยกันซื้อหลุเลยวนจอมซื้อหลุเลยหางกันซื้อนี่ เขาขาก็หลุเลยเฮีย เออเฮียงเลยซุ่มของสีซึ่งมันเขาเฮเลยตั้ง ซุ่ม พี ดี เอฟ เขาเอ็นอยู่ที่เขาในมาเปียกเปียกกันเป็นเส้นในมาเนี่ย คาดิลันนี่ลงในยิดนะ ก็บอกว่าเมื่อกูปอกเมื่อปวนมาปาน เต็งเสียงเขาอื้อ ปานอซานซูจีเขาอื้อในวานเมืองในมันก็หลีมาอินเมื่อปานเต็งเสียงก็มันก็ไปแห้งเป็นอาณาศึกนะที่เต็งก็มันก็ปล่อยลงๆไป เอก็เออผู้นั้นคนเมืองก็ มื่นตาอาปากไหลกาขายไหลรถเดียวไหลบ่ไปกินกันกะอือ ปาน น้าของซานซูจีเขา มาเป็น ธรรมดา ข้าวตัง ปีสองปีนั่นก็เลยว่าดีขึ้นมาแทนเต้ๆ คนนอกวานนอกเมืองเปิ้นก็อ่อนกันมากล้ามาขายมาตั้งโรงงานมาให้อย่างนี้ก็เลยดีขึ้นมาดีๆกวนอันเกิดในข้าวดังในในข้าวดัง ในเกเช้าปีปลายใน เกิดขึ้นมา ตันหันเมืองอันสุขที่เดียวว่ากูบอกนั่นเลย กำในเพื่อ ซุมของซานจุจีเขาขึ้นมาอูวินมินเขาขึ้นมาเป็นธรรมตะมาเฮ็ดเช่นไหนเอาในกำในมี เอ่อ จุ่มซึกเขาจุ่มยังไงเขา มายึดอาณาขึ้นเนี่ยนะ พอยึดอาณาในจุ่มมันเขายาม เอ่อยามอยู่ในปานเลือกตั้งยามอยู่ในปานที่มุรีซีซั่นเขาก็ยอมขนาดว่ามันยอมเนี่ยเขาก็ลุกต่อสู้นะเฮียงเรียมยอมหล่ะในเขาพูดว่า เมืองเฮาขาไหนมันเป็น อาณาศึกมาเปลี่ยนข้าวตั้งห้าหกสิบปีแล้ว ว่าเขาได้ปล่อยให้เขายึดอาณากับเสื้อในติ๊กๆในมันเปลี่ยนไรอ่ะมันได้เป็นเถื่อนกันติ๊กๆแล้วนี่ก็เบอร์เสื้อนั้นก็ ล้วนจ้องเขาล้วนหนุ่มเขาในเบอร์ต้องลุก ต่อสู้ขึ้นมา ลุกต่อสู้ขึ้นมาลุกในกลางใส่ขึ้นมา ตั้งมันตะเลหาตั้งอย่างกลุ่มตั้งกะเลย เอมาหาบอกถึงคันเอาดอยมอดดอยหวานเส้นนั้นน่ะน้องหันกันเมื่อข้าวตั้งสี่ปีห้าปีพ้นมาเส้นนั้นน่ะนะเออสามปีสี่ปีเส้นมามาเส้นนั้นน่ะมันต่อสู้ขึ้นมาเนี่ยก็เบอร์เส้นนั้น เมื่อจุ่ม ยึดอาณา ซึกเขาย่อม เอาไล่แก้ม ยื้อมังตายกันเป็นกอบเป็นกอง ตายกันที่ที่ว่าว่า ด่วนจองเขาคือคนแปรสันตาเขาที่มันทะเลในกว่านั้นมือปวนมาสามปีไปนั้น เขาขาก็พูดกันสึกกันก็เบอร์เสื้อนั้นเขาก็ยอมกับยอมก็ บรรลุในกลางสายเขาซ้ำยื้อพอยื้อซ้ำตายตายกันเนี่ยก็ ต่อถึงเสื้อนั้นก็ยอมไม่ต้องให้ลูกเขาเถื่อน ว่าเป็นอันได้เขาขาก็ลูกเขาเถื่อนลูกยิบกว้างไอ้ต่อสู้กันนะ ไอ้ส่งเปลี่ยนมา พี ดี เอฟ นั่นน่ะส่งเปลี่ยนมา เอ็น ยู จี นั่นน่ะ เอ็น ยู จี นี่ก็เขาขามเลือกตั้งขึ้นมา คนเมืองเลือกตั้งขึ้นมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเลือกวันเขาอ่ะ พรรค เอ็น แอล ดี ในพรรคนกยุงในปาร์ตี้นกยุงในเป้กว่า เป้กว่าก็ เป็นอาจยามไร พี่น้องแหละมายึดในเขาก็ โตกว่าก็ขึ้นออนกันไปก็อยู่นอนออกมาขึ้นตั้งลงบองซื้อเงาขึ้นมาน่ะตั้งลงบองซื้อเงาขึ้นมาเป็น เอ็น ยู จี ที่นั่น คนนั้นเข้าเถื่อนนี่ก็ ยิบก็กลางลักนักปฏิมาต่อสู้ขึ้น ซึก พี่น้องแต่เขานั่นนะคืออันเป็นมาเสนก็เป็นคำย่อมมาเนี่ยคำย่อมเขาตรงนี้ต่อสู้ ก็เป็นเขาต่อสู้ไล่ ถูกแม่นแล้วในก็ เขาก็เรียนต่อสู้ไล่แก้ม เมื่อเขาต่อสู้ไล่แก้มขึ้นมายิบกองกลางมากันขึ้นมาเข้าตั้งปีสองปีอันเขาเขาเลยหันเสนก็ก็ปูว่าเขาดูแลให้เป็นดิโมคราซีให้เป็นเลือกตั้งให้คนเมืองเลือกตั้งให้ขึ้นมาเป็นคนเมืองเนี่ย เออ อันไหน ก็บัวเขาได้เทียบให้มันถูกแม่นซ้อมเปิงติมดีซีเปิงเลือกตั้งนั่นนะ เออกำในไม่หน่อยแหละสามารถที่มาเลือกตั้ง สามารถมาเก็บรายชื่อคนที่เลือกตั้งที่เห็นนั่นที่ไหนเนี่ย อันนั้นมันสตรานะมันสตราก็มันมันเปลี่ยนไรมันกว่าไร เมื่ออันเบิ่นเลือกตั้งมาลูกตีคนเมืองมาเตี้ยว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ในเปลี่ยนมาเตี้ยวนี่น สมัมยอมรับเปิ้นทำ สปีดเปิ้นอยู่อยู่เจ้าของได้มาเลือกตั้งอะไรนั้นมันเปลี่ยนไรนั่นน่ะนะเอออันนี้เขาละนี่ลองตั้งมันไว้ซุม พี ดี เอฟ เขาเปลี่ยนซึกต่อสู้ขึ้นมายิบกองกลางต่อสู้ขึ้นมาในเปลี่ยนเสียงไหนเนี่ย อันไหนเขาได้มาละนี่ว่าลองการเมืองในเรื่องทีมมุกลีจีลองเพลงเพียงในเพราะว่ามันมีขึ้นมาใน เอ่อในเมืองในเมืองเฮาไหนๆเปิ้นได้ต่อสู้เสียงไหนไหน ขามดิบขามตายล้วนจ้องเขาคนมีตังหูเขาลูกอันหนุ่มเขา ตั้งภายเมืองโฮมตุ่มในภายม่านเขาในเปิดต่อสู้กันมาใน การนั่นนะตายก็ตายลิบเป็นลิบขึ้นตัวได้เปะขึ้นตัวได้ล่ม ซึกมันมีหน่อแล้วในหายใจเนี่ย เป็นต่อสู้มาตายเต้เคเต้มากเต้ ฝ่ายกองสีซึกมาไม่เอาแหลงก็ตายเตะซุ่มเตะซุ่มกับเป็นตีเป็นตีเตะเนี่ย เอออันไหน ใครมาลาดเตะลอง พี่น้องเขา เปิ้นต่อสู้กันมอกันนั่นในเขาก็เลยเรียนเฮียนหู้เขาก็เลยเรียนเฮียนลองเจอลองคือลองอยู่เขาเป่งเป้ง เป็นข้าสมกันนาย เขาขาคนเมืองไหนก็ซ้ำเตมา เอออยู่กับซ้อมเอาเงาไล่เปิ้นมาอยู่กับซ้อมดีก็ยาวให้ก็ยาวเป็นซึกก็ยาวเป็นซึกก็ยาวเป็นนั่นก็ยาวนี่ ห้ามลุกขึ้นมาหางแขนต่อสู้ไว้นี่แหละ ตาเฮานี่แหละ ตาตาเพ่งเป้งนี่แหละ มันสั่งถูกเนี่ยก็เบอร์เส้นนั้นเฮาคาก็เลย เราได้ตื่นตัวลองการเมืองลองตีมือกุลีจีลองเลือกตั้งลองอุบเปิงให้เพ่งเป้งเนี่ยนะปีเตี้ยๆในเฮาหลให้เพ่งเป้งเฮหลให้ขึ้นใหญ่เฮนั่นน่ะ อันลำลองมันเตี้ยๆเลย ก็เบิ่มเพ่งเป้งไหนป้องเป็นอาณา อาณาสินในป้องเป็นเผด็จการในมันขึ้นใหญ่อะไรนั่นน่ะป้อมขึ้นใหญ่อะไรก็พวกนั้นติดได้ร่วมลูกกันต่อสู้เห็นลองเอาไล่ถูกแม่ในไล่ที่ตีมูลจีต่อสู้นั่นน่ะอืมก็บอกว่าตอนนี้ร่วมแบบเอ่ออาณาสินนั่นเผด็จการนั่นตัวได้ร่วมแบบนี้ มาดูเอาไล่เปิงเสื้อที่มาลืบกันนั่นน่ะใช่ไหมมันเป็นเส้นนั้นน่ะ ลายแก้มก็ กองสิบ ซึ่งมันมีลายแก้มมากกว่าหลัวลายแก้มต่อสู้นั่นน่ะ มันจะให้ถึงกันอะไรเห็นก็น้ำสู้กับน้ำบงเนี่ยมันโดดเห็นนั่นน่ะ เอออันนั้นเขาก็หลุดเลยทั่วลองเส้นนั้นเขาก็หลุดเลยผู้เขาก็หลุดเลยห้างยันเขาก็เลยคือ แต่เขาได้ ดีเด้ง การตัดที่อุปเปิงเมืองแน่ มันเป็นสังกอลีอ่ะเพราะวางเป็นฟันดีตาคนเมือง ลองอยู่ลองกิน ให้มันง่ายๆลมๆให้มันหากินได้ง่าย อยู่ได้ง่ายเป้กินกันมีมีมีกินเล็กเป้งกันได้เลยมันก็ดี นะ ไอ้เรื่องตีมุกลีซีเรื่อง คอมมิวนิสต์เรื่องเผด็จการเข้าไว้กั้มก่อนน่ะ เขาหลัวซึ่ง เมียวอันเตอร์สุดถึงวางกูบอกนั่นน่ะ แมวในเป็นแมวสั่งก็ยาวหนึ่งแหละแมวลำแมวลายก็หลวงจับหนูอะไรแค่นั้นน่ะ มันป้องจับหนูแล้วก็ มันแค่บอกหน้าที่ของแมวจับหนูอะไรในก็ผลงานมันมีอ่ะ อันใน ว่าเขามาตัว แมวเขาเนี่ยมันจับหนูอะไรแหละเป็นแมว ขี้ข้านั่นนะแมวเม็ดขานั่นเป็นแมวเจตาก็มันหนูก็จับอะไรพอแค่นี้ อืมไม่เห็นนั่นป้องเป็นนั้นมากก็มันจับหนูอะไรก็กาขันก็มีอ่ะพวกมีไหนก็มันอยู่กับวันวันวันไหนก็อ่าเป็นแมวเป็น เป็นแมวหลายๆกันนั่นนะแมวนอนวันนี่เกี่ยมจับหนูอะไรเนี่ย ก็เบอร์เส้นนั้นสองลูกมาต่อสู้กันลองเผด็จการนั่นนะลองอนาสินนั่นนะ เผยก็ยาวอ่ะเขาก็เหมือนกันอ่ะ ก็คนหลงเขาอันอ่อนเฮ็ดอ่อนสร้างเส้นไหน เพราะเป็นอนาสินอะไรมันมันเอาว่าเอาเมืองเฮี้ยงอะไรแต่เขาก็หลู่ทางคัดอ่ะ อันนั้นมาพอมาเฮ็ดใจของใจว่าใจก็มันใจนะเฮาหลุเฮ็ดจังใจนั่นน่ะ เพราะเฮ็ดใจได้มาเฮาเลือกตั้งมาก็มันเป็นนัง เลือกตั้งมาก็มันมาคือชื่อก็มากกว่าหนาก็ให้เปลี่ยนการ หลวให้เปลี่ยนการหลวให้อันคนเมืองอะไรมันก็หลวให้ได้ อันนี้ได้ เลยยกย่องทนหนากว่านั่นน่ะ หลวให้เปลี่ยนเส้นนั้นน่ะก็ป้อมเป็นเส้นนั้นนี่อันไรก็ ทางญาติทางอันไรก็เป็นน้ำอยู่กับในพื้นที่เสาเก่าอีดวันนี้ก็หาผายไปมากมีนให้เอาอยู่นะซ้ำ มันชื่อซ้ำอาณาเจ้าเก่าเดียว อันมีหมอกายอีดวันก็นั่นเห็นพ้นถึงตาคนเมืองทางเสียงเลยแต่เป็นอ่อนหัวขึ้นมานะคนเจอคือคนกูดีกูเรียนกะตาในเมืองเข้าทางเสียงในคือเจนันมาเนี่ย มันก็เดี๋ยวแล้วว่า เดี๋ยวแล้วคอนว่า แม่เหตุการณ์แม่เงียบไปหนูนั่นน่ะเออเพราะเช่นไหนก็มันมันก็หลุมีเปิงนั่นน่ะหลุมีเปิงแต่ที่รีบกันออกนั่นน่ะ เออดูเฮ็ดแห่งใจน่ะ นั่นน่ะลองตีมือจีลองประชาธิปไตยอันมาของมามันมันมันมาจากที่ไหนไว้ ตีเตียงเนี่ยก็บ่มันเป็น เผด็จการมันเป็นอาณาสินมันเหตุการณ์มันเหตุการณ์ตาปีตาน้องตาก้นกลุ่ม จุ่มหมังของมันอิดอ่อนให้แล้วจ่อเอาลองในต่อสู้นั่นน่ะนะ เพราะเห็นลองตีมุกตีลองกันกว้างขวางลองเสรีลองเสรีมันดีมันดีดีกว่ากูซื้อกูเมียกูก็เหตุการณ์ไร กับสิบนวันนอกเมืองก็ไรเป็นก็ยอมรับเขาเขาก็เขาก็เฮ็ดจอมเปิงของลมฟ้ามันมีอย่างมันมีไหนมันก็ดีขึ้นใหญ่หมดอะไรกันเป็นเช่นนั้นนะเป็นต่อสู้กันมากของเป็นเช่นนั้น ก็เพื่อเช่นนั้น เขาก็มันมันดูแลหางเฮียนลองการเมืองเนี่ยตามเมื่อนานเนี่ย ตามเมื่อนานเนี่ยเขาได้หางเฮียน ไอ้ลองเมืองเดี๋ยวไล่ขึ้นไล่ขึ้นเตะฮีฮีก็ห้ามอันนั้นไว้กำก่อนนะคิดว่ามันเดี๋ยวไล่เปลี่ยนนะเมืองในพวกตุมันกะซีก็ ปฏิการเมืองคือลองเข้าสลองการเมืองลองอยู่ลองกินลองไม้มีสังสิ่งเนี่ยเขาได้เลยพูดเลยหางเฮียน อันว่าในเขาดึงดูเลยเฮียน นะก็เพราะว่าก็เพราะว่าใครลงปองซึ่งนั่นมาอุบเปิงปันให้มันเพ่งเป้งให้มันมีหมายมี ซื่อๆสัตย์แต่แต่ตอตอ กวนกูก็คู่ซักหมายมีปั๊บเดียวกันอุกเดียวกันนี่ก็เหตุการณ์กับสมัยมีนั่นให้บทให้ประมาณนั้นแม่นๆแต่มันก็ดีเดียวที่ซื้อที่สิ่งที่ใส่นั่นนะ เมื่อจังกูบอกไม่อันเปลี่ยนหูปวนมาจะได้เมืองเดียวใน เมืองผมตัวมาแน่ๆ เลือกตั้งเสตาก็อาณามันถึงอยู่ที่ซื่อแหละ กาจอมตาจอมตาไหนก็ซึกอะไรมาเฮมาเปิดมา อ่าขีนเด็กเด็กเตียงกันประมาณ เก้ากันเมียวเมียวเนี่ยมันตึกมีอะไรที่ปวนมาเสียไหนก็เป็นไหนมันขึ้นอย่าเขาอย่างก็ห้องที่อะไรเต็มที่ตั้งปาฏิการเมื่อมาก็ย่อมาดานังที่ที่ดานังก็อะไรที่กะหาเสียงที่กะส่วนตุ่มที่กะ อ่าอย่างอ่ะ อ่าตั้งของเวทีของสติลงตัดลองในอุปติลองนั้น ที่ที่ว่าว่าเนี่ยก็มันไหลรู้กูปองนั่นมันไหลแหละเลือกตั้งมาเปลี่ยนก็มันไหลแหละอาณาซึกมันตึกมีไว้ปันเหนือการเมืองแหละมันกูปอกเมื่อปานของสารสุจีเขาก็เลยเมื่อปานเต็งเสียงก็เลยมันตึกมีแหละเมียวไหนเมื่อเลือกตั้งจะในคันลูก เอาก้าลงขี่ว่าเตรียมปีกไอ้ว่าเอานกยุงลงเลียงเลียงกาจอดขึ้นไว้นักเวียงเจียนเหปล่อยกว้างไปให้แกมันรัดมันรัดกว้างทางได้สมรอยแหลมเจ้าในหันเลยต้องฟังลงสิก็รายการเมืองเขาได้เห็นนั่นปลอสีเขามีเจ้านั่นเจ้านั่นเนี่ยลาดไหลลาดไหลกูดีมัวในเมืองหลวงหลวงเด็กใครลาดไหลก็ได้ลาดไหลได้ลาดไหลก็เต็มที่รอเออก็เพราะมันเป็นเส้นนั้นอ่ะกวนจ่องละอ่อนกันลุกกันต่อสู้ในหลู่เลยเป่งเป่งหลู่เลยหางแค้นให้มันเป่งเป่งหลู่ให้คู่หมายมีหมายมีก็ให้มันเป็นอันจื้อเซอตากวนดังน้ำเต้ๆในนั้นน่ะพอหมายมีอันเวทั้งสองหิงแปดในเดมมันเจอคนทั้งนำหำจ้อมเหรียญลูกดีซึกมากก็เหรียญนั่นก็ลูกดีซึกมากในวางไม่วางเมียวก็มันเมียวอันดีเฮ็ดทำเฮ็ดเมียวอันดีห้ามทำห้ามไม่ดีห้ามทำห้ามเนี่ยมันเป็นตาจุ่มเขาก็แหละจุ่มเขาเจอเขาก็แหละเออมองเป็นเส้นนั้นมันก็เป็นชื่อมันก็แหละมันได้เลือกตั้งตีมานั่นแหละคนเมืองก็มีอาณาเตะแต่ดีละความแต่ดีเฮ็ดในปัจจัยกฎหมายอ่าเฮ็ดประเด็นเขาเฮ็ดอยู่สิราเขาเขาแค่เอาพิษก็ห้ามไล่แค่นั้นน่ะนะเออท่านว่าเขาเอาพิษชื่อว่าเขาพิษอะไรอ่ะก็เพราะว่าลองไผ่จ้าดูกี้สังสิ่งที่ในซึกตึกอยู่เหนือมันนั่นแหละเป็นมาเฮ็ดเส้นนั้นอันไปเออก็เปิดเส้นนั้นมันขึ้นอย่างนั้นวันนั้นวันนั้นอันที่เขาลูกต่อสู้คำว่าขามรีบขามตายกันเส้นในมานเขาเขาลูกต่อสู้มาเป็น พี ดี เอฟ เส้นนั้นเป็นมาเส้นนั้นเป็นมาเส้นนั้นเขาก็หลุดไหลหู้เส้นนั้นเขาก็เลยเฮ็ดเส้นนั้นเขาก็หลุดมี พี ดี เอฟ ใต้ดีเตมัน พี ดี เอฟ ใต้ก็เป็นยังอ่ะเป็นศึกอันดาได้ทิ้งเอาผมล้มก้นเมืองไหนก็เห็นล่ะที่เอาผมล้มเป็นศึกผมล้มก้นเมืองไหนเขาก็หลบเป็นใต้ก็ พี ดี เอฟ ใต้ก็หลบเมียดิเจงอืมหลบเมียหลบมีกูเตียหลบขึ้นกูเตียแต่ก็หลบให้ปองสว่าการน้ำเยอะเส้นไหนนะเขาเฮ็ดอันไหนอันไหนให้กะข้อคนวานก็ให้บ่ปองแต่เส้นคำเดียวให้บนว่าเข้าใจคำเดียวให้บนว่าใครมาเฮ็ดคำเดียวเออให้เปลี่ยนเส้นนั้นป้องเป็นทางเขากูปอกแล้วเต็มเลยเลยอย่าว่าที่อย่าว่าดีมาผมลงมันก้นเมืองหลายแต่ที่ก้นเมืองเด็ดลาดความให้คนลดลดเลี้ยวๆในบางเมียวในในต่ำฮัดลัดนี่ล่ะเออก็เปิดอาณาเฮานะมันตึกเป็นมันก็เป็นมันก็เป็นอาณาสินมันมานั่นแค่น่ะเขาก็เทียบว่าเป็นอาณาสินนั่นก็เป็นเผด็จการเนี่ยนะเขาก็เป็นเผด็จการนะเมื่อเดียวตอนสิซึกมันเป็นเผด็จการนะเขาก็เทียบเผด็จเผด็จเผด็จการในตั้งตีมูจีนี่มัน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 มีก็ผายนะเมื่อเดียวเนี่ยเมื่อกูบอกว่าตีมูจีตั้งกองเลือดเป็นก็ผายผายต่อสู้กันแต่แหละเมื่อเดียวเนี่ยมันเป็นอาณาสินตั้งดีมูลจีต่อสู้กันนะเมื่อเดียวเนี่ยเขาขาคนเมืองนี่ก็เขาก็หลดต่อต้านลองอาณาสินเนี่ยลองเผด็จการเนี่ยอืมพวกนี้พอเราอยู่ในอาณามัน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 ง่ายๆมันอะไรออกได้มันบอกได้ง่ายๆเพราะเอาเสียงกวนเมืองตั้งน้ำว่ามีเปิงให้ไรอุบเปิงกันในในหมู่เฮาในวานเฮาในเมืองเฮาไอ้อุบเปิงกันเนี่ยมันค่ายค่ายอะไรดินนังนั่นวานเมืองซุ่มเอียงใครซุ่มซุ่มมันเดี๋ยวอันมันใครอยู่เป็นจะเออเป็นเจนั่นแหละแต่ไตเฮาในเป็นเจนั่นแหละก็ห้อมเหมือนห้อมเหมือน เวียดนามเขาละเขาเหมือนโฮจิมินห์เขาแหละโฮจิมินห์เขาได้เบิ่นหลวงรู้หมอจิตตุ้งเขาเบิ่นหลวงกูพวกเบิ่นหลวงมี อันเตียมเอมีออกออย ส้นตุ่ม กวนตาที่เฮ็ดเมืองเฮ็ด วานเฮ็ดเมืองซึ่งซึ่งดูเปลี่ยนชื่อเปิ้นเอาอันนั้นกันนะเปิ้นเอาเอาการเมืองเป็นใหญ่ เอาการคารายการชื่อคือเขาเป็นใหญ่เปิ้นเอาที่นั่นนี่เป็นเป้มาไอ้ก็เปิ้นถูกยกจ่อหัดออกวันเมืองในนั้นนั่นประเทศนั้นนะ เฮาในมันจะแหละเพราะ มันจะเฮาก็เฮาไว้นำหนาเดียวเต็มจะแหละเพราะกับมีอาหนาก็ หลงไหลในอาณาเจ้าเก่าเฮ็ดก็ชื่อก็มั่วการเมืองก็ฮู้มั่วจะจะอยู่กันนั่นนั่นที่เรียกว่ากะห้างก้อยที่เรียกอะ เออเปลี่ยนเส้นนั้นเนี่ยเดี๋ยวมือแล้วเดี๋ยวตอนถึงมือแล้วก็ได้เปลี่ยนเส้นนั้นเนาะ อืมก็เปิ้นเส้นนั้นก้นเมืองเขาเนี่ยเขาเขาขาดโดดตื่นดูหางยันลองการเมือง ลองการเมืองอันคาไกลาดเสียการเมืองเดี๋ยวเฮียนทีละละห้างเฮียนทีละละอันว่านั่น เขาเดี๋ยวเลยเฮียนฮู้ลองอุบเปิง ที่มุกดีซีปักเปิงเลือกตั้ง เปิ้นเฮ็ดซึ่งหือ ปาฏิการเมืองตั้งขึ้นมาเดี๋ยวเลยมีซึ่งหือ เพราะว่าเมืองโฮมตุมเฮาในเป็นตีมุกดีซีขึ้นมานะ เขาก็ ต่างเออเขาโดยตั้งปาฏิการเมืองเออเขาตั้งก็ไรเออพอเฮ็ดจอมอันคอมเมอร์เชียนเขาเปิ้นมีหมายมีมานะเขาเฮ็ดจอมไหนเขาก็เฮ็ดอะไรเป็น หลายปาร์ตี้หลายปาร์ตี้ก็เลยอ่ะ เพราะว่าเพราะว่าเขาเฮ็ดจอมเปิดเขามีไว้ คอมเมอร์เชียนว่านั่น คณะกรรมการการเลือกตั้งในนั้นเปิ้นมีทางไทยมันมีนั่น พอนังมาเป็นกองเสียนี่อะไรตอนนั้นนะเขาเฮ็ดจอมจังนั้น ปาร์ตี้การเมืองในใครมีน้ำไกลน้ำน้ำใครก็ดีกันนั้นมันเป็น มันเป็นเหมือนนังว่าเขามีอุดมการณ์เหมือนกันอ่ะเขามี อย่าง เขามีใจใครเฮ็ดใครเป็นเหมือนกันนั่นน่ะ เดี๋ยวก็มาโฮมกันเนี่ยนะพอโฮมกันแล้วก็เฮ็ดฝ่ายการเมืองนะ เออนั่นน่ะการเมืองอีกก็ เพราะการเมืองก็หลวนเป็นปาร์ตี้หรือเป็นจุ่มหลวให้มันเข้าหมายมีหลวให้เข้าเปิงมันนั่นน่ะว่องเข้าเปิงมันมันต้องได้ถูกแม่นเพราะเฮ็ดการเมืองก็เฮ็ดจอมเปิงนั่นน่ะเฮ็ดจอมจีการหมายมีอันที่อยู่ไว้ในอุปตินั่นน่ะ เออแล้วเขารู้เสียนั่นน่ะ ก็เปิ้นนั้นเมื่อแล้วเขาหลวหางเฮ็ดมันน่ะนี่ อันเขาป่องแต่ฮักเจอฮักคือ ฮักวันฮักเมือง ฮักวันฮักเมืองในเมืองอีสานก็อยากเมืองโฮมตุ่มเมืองสังก็อยากเขาหลวมีอุดมการณ์เหมือนกัน อายุวัฏานวันนั้นกามันวันภายมันวันนั้นวันนั้นจ้าอายุวัฏเอออายุวัฏเนี่ยอุดมการณ์ทางความไทยวันนั้น เออเขาก็ เขาว่ามาเวนอายุวัฏเพราะว่ามันว่าเสื้อไหนก็ส่วน คนอัน ป่องดิก มามาออกเจ้ามาในก็ที่ป่องใจเอ็นน่ะ เขาเขาหมู่เราเขาว่าซ้ำมันที่เขาอีว่าได้ไงเออ นั่นน่ะ อุดมการณ์เขาเหมือนกันอายุวัฏเขาเหมือนกันในมาโคมกันโคมกันเอา ว่าเขามีน้ำพอป่องแต่เขาดีใครเฮ็ดได้หนึ่งสองสามเฮ็ดได้ปลอสีเขาได้มีเบียนในในทางอินเขาได้อืมตั้งปฏิการเมืองอันไหนนั้นทำไปตั้งเขาหางเฮียนไว้ตัดตั้งอันไหน มันแล้วแหละเส้นไหนอันตั้งสุดในเขาหลวเฮ็ดเจ้านั้นน่ะว่าคนหัก หัก หักบ้านเมือง หักแผ่นดินหักที่อยู่เขา ให้มันเพ่งเป้งกันกูเจ้าคือกูดีกูลินเขาหลงหางแฮนซะนั่นน่ะปฏิการเมืองในที่เด็ดหางแฮนนั่นน่ะ อ่าว่าเราได้หางแฮนเฮ็ดน่ะพอเฮ็ดเราเขาเลือกตั้งเขาได้หางเฮ็ดเนี่ยปาร์ตี้ได้น้ำก็คือความเป็นสังหนึ่งแค่น้ำหนึ่งแค่ดีก็เปิ้นนั้นตั้งหูดีออกมากูดีกูดีเขามาขัด เอาอันดีนั่นก้นเมืองดีทัดสางไงก็นั่นถึงขิงข้าวตอดแคบมา ในเขาได้ตอดแคบเบิเขาได้ว่าอ่าอันนี้เป็นเขาเกี่ยวกันใน policy ในเมียในเขาเกี่ยวกันในเนี่ยเปิ้นได้ใส่วันเฮา บ่ใส่วันเฮาเพราะเฮานำเฮาได้เป้เพราะเป้เฮาได้เลย เตียนทองน้ำนั่นน่ะเออเฮ็ดนั่นน่ะ เพราะมีอย่างความเป็นทางนะอันนี้เขาหลงหางแฮนน่ะลายเปลืองลายเปลืองเลือกตั้งในลายเปลือง ตีหมู่เปลี่ยนสีใน พอเฮาอยู่ๆเฮามาหลบพ่อเมื่อหลบพ่อเมื่อเมื่อไหนเขาก็เฮาก็อย่าลยามได้ยินแต่ไหนซึ่งเขาก็หลบเป็นอันเดียวเออ ปาร์ตี้เขาก็หลบเป็นอันเดียวเออนี่นะ เออซึกได้จะไปซึกได้ดูได้เป็นอันเดียวอ่ะใช่ ปาร์ตี้เนี่ยมัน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 จะแล้วดูได้เป็นอันเดียวเป็นหลายอันนึงแค่ดีปาร์ตี้เนี่ยเดี๋ยวก็เขาเป็นก้นเมืองกองเขาเด็กกับระบายเขา ปาร์ตี้ดูเป็นอันเดียวกันเนี่ยเขาว่าอะไร ห้ามแหละเขาในปาร์ตี้รู้มันเป็นของเขารู้ ห้ามเจอ ห้ามเจอ สมาชิกในปาร์ตี้เขารู้สมาชิกในว่าล่ะ ปาร์ตี้วินเนี่ยเออห้ามจะห้ามจะปาร์ตี้วินรู้ห้ามจะก้นปาร์ตี้วินรู้เขาเรียกว่าอะไรหรอไม่นั่น โหเสือเสือเผือกหลบห้ามกันเลยเนี่ย เขาทำเขาทำเจ้าโหสังเขาเป็นก้นนอกให้กับว่าให้นั้น เขามีส่วนว่าหรอก เขาเรียกปาร์ตี้ใต้ในมันตลอดปาร์ตี้ใต้ก็ใต้ก็ด่านั่นไม่ปาร์ตี้เขาเขาเข้ามาปาร์ตี้นี่ก็เหมือนนั่งกงนี้ก็แหละเป็นตั้งขึ้นมาก็เป็นคนในซุ่มเหมือนกันแหละพวกคนในซุ่มก็ว่าเออเขาหลบพร้อมกันสังนั่นแต่เขาอุบกันในซุ่มเขาเออในปาร์ตี้เขาเออนั่นเออเขาใครว่าก็ว่าแหละ เป็นอันนั้นแต่ว่าเขามีพลสีหนังการในอุบกันห้างไฟเขา เขาเป็นคนกองเนี่ยเขาอยู่ตั้งนอกเองดีกว่าเออปาร์ตี้การเมืองหลบพร้อมกันหลบเป็นอันเดียวแค่ไหน มันไรหรอเนี่ยนะปาร์ตี้ในน้ำกาดีก็นั่นน่ะพอพอเฮ็ดจำปลสีปลสีมันการเมืองนี่ก็เลยก็ออกมา การเมือง ไว้หนักก็เป็นปาร์ตี้ก็ นึงแค่น้ำอันห้องหูนั่นเขาแค่เดียวมาลัดปันเขาให้หูให้หูในอันนี้เป็นการดีนะ นึงแค่เดียวน้ำกาดีก็นั่น อืมมันเราเป็นอันเดียวพอเป็นอันเดียวพออันพิษพิษหมดแค่หนา แค่ไหนแค่พิษหมดเลยพอมีหลายอันได้แต่ อันพิษก็อันถูกอันเดียวคนเมืองก็มีทางเลือกนำนั่นไหนไงคนเมืองก็มีทางเลือกนำแต่ดีเฮ็ดคือซึ่งใครใครใครขึงจื้อใน เผาหันดีซื่อก็เขากันนั่นน่ะจอยกันนั่นน่ะเฮ็ดกันนั่นน่ะ ตาวันตาเมืองน่ะเออมันเฮ็ดเส้นนั้นไปนั่นน่ะ วันนั้นกาบวนมานะฮันปาร์ตี้เส้นในปาร์ตี้ก็ปาร์ตี้หลายๆกันน่ะเพราะเพิ่นเดตัวแคบพวงก็เออออกมาแย่ๆกันนะเป็นปาร์ตี้นะเป็นปาร์ตี้แน่ อันนั้นมันเป็นเฮ็ดกับซ้อมเปลืองเปื้อนกันแหละนั่นน่ะ ดีเด้งเพราะว่าเป็นเขาเป็นคนการเมืองเอาเนี่ยเขาเป็นคนปาร์ตี้เนี่ยแต่ ห้ามหลบไปมอกาเปิ้น ตอดแคบมันไว้ กูวันกูวัน กูตีกูตีอันเขาเป็นกวนในจุ่มไหน กวนในปฏิวินในกวนในหัวนาในในอย่างอย่างนั้นเป็นคนใหญ่คนหลงคนกลางคน มีพีฮามาห้ามนั่นเนาะหลูเหตุการณ์ห้ามนั้นก็หลูพร้อมกันหน้าเขาหลูต่อสู้อัน จิมจะเขาหลูอ่อนกันเฮ็ดไล่จีไล่จะนาการนะว่าในมันหลูเฮหลูขึ้นขึ้นวันวันไหนพอคนพวกเป็นปาปีเนี่ยนะมันจะว่า มันจะว่าเป็น อย่าผักชีลอยนาเนาะผักกีไว้ทั้งหรือ ผักโกนั่นมันแต่เสียงนั้นไว้มันหลูเป็นเนื้อเตี้ยๆมันกำเดียวการใต้นี่ ลองดีเลยหลูเฮ็ดกูวันกูเมียว่ะหลูได้อุกันตาเสียหลูได้ส้นตุ่มกันตาเสียกูซื้อกูเมียอันเขาเปลี่ยนได้นะเขาหลูจ้อยตัวเก่านะเขาได้เปลี่ยนได้นะ เขาหลูกับปึงอิง เปิ้นสั่งที่ไร อืม ลองลีกไล่เขาเออลองป้าอยู่ดีเขาเออลองกูซื้อกูเมียเออเนี่ย ปาร์ตี้ใน มันเฮ็ดได้แหละจ้าไหนก็เพื่อเขามีใจฮักจื้อฮักคือเขาต้องมาเฮ็ดปาร์ตี้เขาอะ ปาร์ตี้เขาเนี่ยมันจะฮักจื้อคือไอ้หมอกะจอดแคบเนี่ยมันซะแหละมันโหเฮ็ดกูตีกูตีหา กวนแต่ที่เขาชุ่มเอาแต่ที่จอยเขาเขาที่เฮ็ดจังไดเขาได้ขึ้นเสียในกูตีกูตีพอความมันอะกูตีกูตีอ่ะเนี่ย ป้อมป้อมป้อมสิมใส่มา เป็นเป็นต่างเสียต่างเวี่ยมสิมใส่มาในเขาสัตว์ขัดเลยอ่ะ เขามีลองมีตั้งให้เขาลันเลยใครสั่งอ่ะ ลันเลยใครสั่งเออนั่นเปิ้นมาเก็บซื้อกับมาเก็บเงินเขาเนี่ยมันก็เปิ้นมามังเมี่ยวเมี่ยวเนี่ยไหนเขาคมมือเนี่ยเขาเขาสารขัดเลย เขาเฮ็ดอะไร เวลาเขาเฮ็ดอะไรมันดีวางวางไปได้ถ่อมถ่อมไว้ทางกำ ไว้นานเขาในร้านในเจอเจอเนี่ย เสียงก้นเมืองอันเนี่ย เสียงปาร์ตี้กันเนี่ยในปาร์ตี้เขาเนี่ยเนี่ย คนปาร์ตี้ในชุมชนในมิเชียนนั่นเนี่ย มีหาเชียนนั่นเนี่ยเขาลานอะไร เขาลานอะไรอุบอะไรเฮ็ดอะไร เมื่อเขาพ่อมันกับเส้นไหนกูตีกูตียาวเนี่ยเนี่ย เฮ็ดอะไรก็แล้วกันนั่น เฮ็ดชิกก็แล้ว เฮ็ดก็แล้วเมื่อเขาพ่อมันกูตีกูตีเนี่ยนะ เฮียก็เลยเฮ็ดอะไรกูเมียเมื่อเขาพ่อกัน เขากับสืบกันไว้ตาเสียตาเสียดูลองนาการเนี่ย อืม เขากับสืบกันไว้ตาเสียเขาอุบกันไว้ตาเสีย เปิงเมืองของผมมาเปลี่ยนชื่อมาอันไรซื่อสัตย์อันไรซื่อสัตย์อันไรเขาหลุกคำแถมอันไรเขาหลุกคำแถมอันไรลีอันไรให้เนี่ยเขาดูเลยมาจี้นี่กันนั่นน่ะลันนี่กันนั่นน่ะ อันนั้นสักตัวอันนั้นสั่งเขาลันนี่กันกวนเขาก็เตรียมกังน่ะกวนเขาอ่านหู้ก็เดี๋ยวไรหู้นั่นน่ะเดี๋ยวไรหู้แยกพิษแยกถูกนั่นน่ะ เออพอห้ามหางแห้งไว้เสียไหนพอห้ามอุบกันไว้ห้ามขึงไว้ตัวพอตัวมันอยู่นั่นกวนกวนอยู่ว่าเสียเนี่ยมันก็เป็นเสียนั่นไป เป็นสุดมาก็อ้าอยู่กับเสียเนี่ยพวกอยู่ในก็ป้อเนี่ยต่างคนต่างวันนั่นเอง กำนันในเปิ้นแต่อันเปิ้นคาไรเรียนแต่อันเปิ้นเคยขึงเนี่ย เปิ้นเอามาขึงหมดน่ะเมื่อเขาเปิ้นนี่ขึงซื้อขึงซื้อเนี่ยเมื่อนั้นเขาหันกูว่าเนี่ยเปิ้นนี่ขึงซื้อมาดังหูเลยเนี่ย อืมเปิ้นนั่งซุ่มซึกซุ่มเสียก็มือเดียวก็เย็นกว่าเปิ้นก็ที่ค้างแห้งไก่เป็นแทงเบี้ยงไว้ เปิ้นนั่ง สามพี่น้องกึดกับทั้งหมดอ่ะเนี่ย อืมก็บ่เขียนสักกึดแล้วน่ะ เขียนในดีเต้เด้มันก็ค่า ก่อนสิซึกมาในร่วมกันหรอ ร่วมก็อย่าไปให้ร่วมมันก็มีอาณาเข้ามา เออเห็นไหน จงว่าไหว้เข้ามานี่มึง นี่ปีตัวเมื่อกว่าในเปลี่ยนมากกูซื้อกูเมียวแต่ไหนเป็นเกิดกว่าเออจังเออเนี่ยนะคำเขาไม่เอาเนี่ยร่วมปุ๊บไม่เอาเนี่ยร่วมปุ๊บใน พี ดี เอฟ ได้ขึ้น เอ็น ยู จี เด็ดมีเที่ยงขึ้นมา เอออันนี้เขาก็เขาก็ เขาก็อยู่ไว้สองพายอ่ะก้อยกับบ้องถูกดีเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนกว่าในเขากำใจเองก็เป็นนาทีในเมืองไว้หรอกมันเกี่ยวมันมันมันคำวางอะไรที่เตะเออมันเป็นมันเป็นนาทีของในเมืองในเมืองห่มตุงไว้น่ะคนเมืองห่มตุงไว้น่ะก็คือ อ่าเขาก็ว่าสั่งได้ ก้อยนั่นก้อยนั่นเขาเขาไล่หนังคือเขาเขาไล่นั่นหนังคือเขาได้มีอาณาทั้งสองฝ่าย จื่อในเขาขัดใจกูมีว่าด่าน้ำต้นพ่อนี่ด่าเขาเนี่ยเขาก็เป็นเฮ็ดนั่นนั่นแหละ การเขาก็เขาหลงเฮ็ดเลย วันเมื่อได้เป็นชื่อเออเขาก็รู้นั่นน่ะ เออว่าปีหน้ามาในขนาดเด็กลายเนี่ยกลุ่มอาเซียนเขาเนี่ยก็ได้เปลี่ยนคนหลงมันเนอะเนี่ยสามนี่ก็ได้เป็นมาเลเซียได้มาเปลี่ยนด้วย ที่มาเป็นคนหลงที่มาเป็นอุกทามาในจุมอาเซียนเขาเนี่ยก็ เดี๋ยวก็ลาวก็ดีในพอเดือนหน้าเนี่ยเขาได้ขึ้นอุปกันแทนในในบางกลุ่ม หลงที่ลาวในในอาเซียนเนี่ย เป็นที่ ชุกเมืองไทยก็ดีกว่าเมืองอะไรก็ดีกว่าได้อุปกันเนี่ย ดีอุปป้าลองมาในคำเดียวเนี่ยว่าเออเมืองมาในดีเป็นซื้อที่ได้ครึ่งซื้อเนี่ย ที่ว่าตั้งกำผาก็ ก็ปีหน้าในก็ ที่เป็นคนหมายในอเมริกาในก็ ป้อมเป็นโดนัลด์ทรัมป์ก็เป็น คาบาลาแฮร์ริสนั่นน่ะเป็นคนยิงกันนั่นน่ะก็เป็นคนยิงนั้นดีแต่เมื่อห่มถูมาเว ก็เพราะว่าเขาเอาแต่เสาคนตั้งนอกเมืองคนที่อัน อันตกเตียมนั่นคนที่อันถูกอาณาเทคเนั่นเนี่ย พอจุมปาร์ตี้เดโมแครตในมันก็แค้นอินเนี่ยมันเป็นจุมปาร์ตี้โอบามาเขามันกูบอกนั่นน่ะเอออันนี้มันดีๆเนี่ยจุมเรพับลิกัน จุมโดนัลด์ทรัมป์เขาในได้เขา เป็นทางเดียวเขาบ่สนใจเมืองนอกเพิ่นใครจุกตื่นสุขเขาบ่สนใจเขาเอาได้ได้ตักเขากำนำ เอออันไหนอันไหนเขาก็หลุดเลยเตรียมหางานไว้ ว่าปีหน้าพามามาเมื่อเขาได้ออกสื่อเป็นสื่อการที่เขาหลุดหางานสื่อหลุดความสื่อหลุดเป็นชบเป็นเสียงสื่ออย่างนั้น เขาก็หลุดเลยจับตาด้วยโคไม่โคมือกันทางเฮียน ก็เพื่อเขา อยู่ใน เป็นคนในเมืองไหนก็มันอย่าโดนไล่เสียไหนหรือวันขัดใจมันใจลองหยาบลองเตี้ยๆเขาหลุมีใจขึ้นมาในไว้เพราะเขามีใจขึ้นมาว่าเขาหลุช่วยกันเออการมาการเมืองในหลุหางเฮียนเออ เออเพราะวันเมืองดีขึ้นมาเขาหลุตูตันตัดเป็น การเมืองเออไหนเขาหลุเป็นเช่นนั้นเขาหลุความกันเออไหนความกันเฮ็ดอันไหนไหนเออไหนเขาหลุเฮ็ดเช่นนั้นนะเออ อันไหนก็ เขาเคยมาตึกส่วนกันไว้ ลานีกันไว้รับพาเขาไว้พอถึงวิเขาพันมาเขาหลุพันได้ พอถึงเขาหลุดอะไรมาเขาสมามหู้หู้ไปทำมาเอากาเออช่วยก็ว่านั่นทำวันนี้เอาสุดว่าให้ไหนดีๆมัน